การตัดซอยของคุณหมีเนี่ยเล่น ตรงฐานทรงในด้านหลังตรงท้ายทอยเราเราเราใช้เทคนิค Scissor Over Comb เป็น asymmetric เฉลียงจากหูบนลงหูล่าง หูบนด้านซ้าย เฉลียงลงหูล่างด้านขวานะฮะ Scissor Over Comb แล้วเราก็ตัดฐานเป็นบ๊อบเป็นบันบันเป็น asymmetric bob ด้านหลัง นะในส่วนด้านข้างด้านซ้ายอาจารย์ใช้เทคนิคตัดผมเอ่อ over undercut ด้านขมับเพื่อให้ผมด้านบนเนี่ยแหลบออกมานะในส่วนของด้านผมด้านขวานี่จะเป็น freehand bob เป็น freehand one length เพื่อให้เห็นขอบชัดเจน และในเราจะมี layer ใน internal shape ด้านบนด้านด้านขวา และด้านขวาของทรง ซึ่งเราก็ทำกรอบหน้าเป็นลักษณะเป็นเป็น step นะครับ แล้วทำการปรับสีผมใหม่ แล้วก็ทำไฮไลท์เป็น circle ด้านบนใน fringe หน้า แค่ในจุดของเป็นรูปพวงพระจันทร์นะครับ แล้วก็ลงสีเทาแค่นั้นเอง หลังจากลงสีเทาเสร็จเราก็ทำการดีท็อกซ์ผมด้วยสปาออนเซ็นของเรา